สวัสดีค่ะ เดี๋ยว น้องทิพย์จะพาพี่ๆทุกคนไปดูน้ำตกนะคะ น้ำตกช่วงหน้าหนาวนี้นะคะไป
จะมีน้ำตกแล้วก็มีถ้ำด้วย
มีถ้ำด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเคมา ตามมา อ๋ออ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
ใส่ก่อนเลยค่ะ
ใส่เลยค่ะ
เชิญครับผม ป้า 30
ใส่ อีลาก็ทางวางหยิบก็ว่าใส่ในยิ้มใส่เนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันนะคะพี่ทุกคน
ไทยพูงั้นก็
ใส่พุงอะไรถึงไทย
กลับมา
น้ำตกนี้จะสวยขนาดไหนไปดูกันนะคะ จะไม่เหมือนน้ำตกห้วยยาง ห้วยยางเหรอ
โหยางโหยาง
หัวยางเหรอ ไม่ใช่ห้วยยางเหรอ
ไม่ใช่ห้วยโห
โหยัง
นั่นแหละ ก็ไม่แน่ใจเนี่ยแต่งตัวแบบ เราก็ไปกับ
หนาวเลย
ไปกันเยอะแยะ ไปกันเยอะแยะ
นี่ คนก็ไปดูกันเยอะเลย
ก็ออกกำลังกายบ้างเนาะ
เมื่อกี้ถามป้าเขาบอกว่าเดินไปแค่5 นาทีเอง
<laughs> สนุกสนาน
นี่นะคะ
โอ้โหวิว
ว้าว
สวย
สวยมาก
ขึ้นป่าขึ้นเขา
ขึ้นป่าขึ้นเขากันนะคะ ออกกำลังกายกัน
เอาเมื่อไงปะ
วันนี้เราให้แม่ครัวเป็นตากล้องให้ทั้งวันเลย
ได้เลย เดี๋ยวจัดให้
เอาขึ้นไปทางนี้นี่ไปที่ไหนเนี่ย
ไปถ้ำ
ไปถ้ำเหรอ
เพราะว่าถ้าซ้ายหรือขวาเนี่ย มีถ้ำอันนึงแล้วก็น้ำตก
โอ้ อันนี้เป็นถ้ำใช่ไหม
น่าจะใช่
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูไหม ไปดูน้ำตก
ไป
พร้อมเขากันเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู
นี่นะคะ หุย
วิวสวยใช่ไหม
วิวสวยหมอกลงเยอะมากเลย
หมวกก็ไม่เอามา
<laughs> ฝาเวียนเหรอ
เอาแต่หมวกเสื้อหมวกเสื้อ
ไปเขา
เออ
วันไหนเลย
เขาว่าเขาจะ <laughs> เขาจะ
เขาจะว่า นี่หมวก
นี่ <laughs> เมื่อกี้ก็ไม่ใส่มาเนาะเออ
คือแบบ มันหนาวไง มันไม่รู้จะทำอะไร มันแบบชาไปหมด สมองก็ชาหมดเลย หนาวทั้งมือ หนาวทั้งเท้า หนาวทุกอย่างไง มันก็เลยชาหมด ถ่ายไปเรื่อยๆ
เอา อะไร โอ้ย กองนานละ
อุ้ย
หนาว
หน้าเต็มเลย
<laughs>
ฮัลโหล
<laughs> ค่ะเดี๋ยวค่ะ
สัมภาษณ์
ไปค่ะ
เมโดอโลเมื่อก็หันเมื่อกะลินจะมึงตีบเขาเปิดเห็นทางเห็นทางหนาเมื่อหนายังก็เรื่องหนาเศร้าๆเว้ยจะลำลำไม่จะเห็นทางเหมือนเปิ้นพุ่นในเขากองพุ่มพังดีดีเนี่ย
<laughs> ตึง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 
เห็นทางขึ้นกันเลยอ่ะเนี่ยยาวใครของ
ไปดูน้ำตกกันจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ ทางนี้ก็น่าจะเพิ่งเริ่มเขาเพิ่งเริ่มสร้างนะคะ เพราะว่า พระธาตุจอมหมอกนี้ก็ได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วแต่
ไปหน่อย
มาเอาโทรศัพท์ยังไงใส่ถุงก่อนก็
ว่ามัน อาจจะอยู่ในป่าลึกแล้วก็อยู่บนดอยสูงมากจะประมาณนี้เนาะ
เดี๋ยวเอาของติดถ่าย
เอาไง
ก็เลย
สิละ
ปีนี้ทะเลหมอกออกมาเยอะ แล้วก็มีทะเลหมอกเยอะแบบนี้เนาะก็เลยแบบ
โอ้เขาสงขาหายก็
มีคนขึ้นมาเที่ยวเยอะ แล้วก็
พอทำให้เบียร์
การที่มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวเยอะ
เขาสองบางดีว่ะ
ที่
ไปเด้อ
หมู่บ้าน รอบๆหมู่บ้านหรือหมู่บ้านข้างล่างหมู่บ้านข้างล่างหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆกับพระธาตุก็จะมี
ไปผู้ทันสภาพอียังอ่ะ ยังเอาใส่แล้ว
ของขายจะมี
บ่ใส่เอาใส่ดูออกเอา
แบบชาวบ้านก็จะมีเงินมีได้ค้าขายกับ อันพวกนักท่องเที่ยวสำหรับคนเชียงตุงเราเนาะก็ช่วงนี้ก็น่าจะ ไปเที่ยวทะเลหมอกกันบ่อยนั่นแหละ เพราะว่าอยู่บนดอยเราก็ต้องดูทะเลหมอกกันเนาะ
ว้าว 只个忙的他水水
มาก็มาเอาดูไหนกัน
ก็ตอนนี้
อีหลา
สวย ตอนนี้ก็คือเราจะไปเขาบอกว่าที่นี่มีน้ำตกด้วยนะคะ
เขาไปไหนหรอ
ก็ มีเขาเปิดทางเนาะเขาเปิดทางให้เราดูเราก็เลยต้องไปดูทะเลเอ้ยไม่ต้องไปดูน้ำตกกันนะคะ
เลยอ่ะ
ว่าจะขนาดไหนแต่ว่าเล่นไม่ได้หรอกมันหนาวขนาดนี้มันเล่นไม่ได้ค่ะ
ที่บ้านคาเฟ่ไฟของโอ้ยนะ
มันเล่นไม่ได้
ไปคง
ไอ้ไทยมาฟังด้วย
หมาตาที่ไอ้ตัวอีหลาถ่ายก็ หมดเลยไหลอ่ะว่าอีสังอยู่ซองหนาเปิ้นก่อมหูจุ
<laughs> มันตัวยังถ่ายเต้ ถ่าย
ลงไว้ลงไว้ลงไว้
กำถ่ายอีไป
สวยสวย
เดี๋ยวครับ
เอาไปขึ้นเนาะ สิงน้ำไหมอ่ะ ได้โห อันนี้ไอ้นี่ก็สูงเลยนะ
ในหนาลำ
คือทางขึ้นมันขึ้นมาก็ยาก
หมดเลยอีหยังพ่ออยู่หนาเปิ้นเอา
พอสมควรนะคะ คือพี่ๆทุกคนก็ น้องทิพย์ถ่ายขึ้นมาจะเห็นชัดหรือไม่ชัดก็ไม่รู้
ไทยสุดง่าย
ทางมันนี่ขึ้นแบบ โอ้โห ประมาณนี้เลย แล้วก็ เลี้ยวแบบหักศอกเลยนะคะ ถ้าเรานั่งรถมาคงแบบลำบากนะคะ รถยนต์ใหญ่ๆแบบเนี้ย
ใส่แล้วเปิ้นมา
ก็นั่งมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา ก็จะมีคนปั่นจักรยานขึ้นมาที่นี่ด้วยนะคะ ชาวเชียงตุงเราก็มีนักปั่นจักรยานกันเยอะแยะเลยนะคะ เขาปั่นกันไปตรงนู้นนี่น่าสนุก ปั่นจักรยานน่าสนุกมากนะคะ เขาปั่นคนเดียวด้วยนะ ปั่นคนเดียวขึ้นมาถึงที่นี่ด้วยนะ แล้วก่อนมาเราก็ไม่ค่อยรู้จักทางด้วย ก็ถามทางมาสุดทางเนาะ ได้เห็นแค่แบบรูปภาพไง สวยงามมาก เดี๋ยวจะไปเอารูปภาพจากในเฟซมาให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะ ทะเลหมอกสวยมาก แต่น้ำตกนี่ไม่เคยเห็นใครถ่ายนะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์ไปถ่ายให้พี่ๆทุกคนได้ดู ทางนี้เขาก็เพิ่งทำใหม่กันนะคะ ก็มากันเยอะมากเลย
เมื่อกี้ป้าเขาบอกว่าเดินมาแค่ 5 นาทีก็ถึงไง
เนี่ย 5 นาทีแล้วยังไม่ถึง
ใช่
เหมือนเราอยู่สายหมอกอะ เหมือนเราอยู่ในสายหมอก เหมือนบนสวรรค์เลยอะ
อุ๊ย อันถ่ายติ๊กต็อกเลยคือชื่ออะไร
ใช่
เอาไหม
ถ่ายวิดีโอมารอ เดี๋ยวก็เซลฟี่ก็อะไรขึ้น อ๋อ ถ่ายช้าๆ เดี๋ยวบอก
ตัวเองอะ
ไอ้เมื่อกี้ป้าเขาบอกว่ายังไงนะ
บอกว่า 5 นาทีก็ถึงแล้ว
5 นาทีก็ถึงแล้วนี่ 5 นาที
นี่ค่ะ
อ๋อ มันร้อนจังมาก ยอมอ่ะ ยอมอ่ะ มันยอม ยอม
ยอมอ่ะ
เออ เหมือนออกกำลังกายวันนี้
โอ้ย ได้ยินเสียงแล้ว โอ้ เสียงมันแหะแรงมากเลยอ่ะ
โอ้ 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 ร้อน
อีดาวใครเอาที่ไหนก็
เอาจ้ะ ถ่ายที่ไหนอะ
เออ
เอาค่ะ ถ่ายด้วย
ถ่ายรูปกันมา เดี๋ยวจะไม่ถึงนะ จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว น้ำตก น้ำตก ไปเที่ยวน้ำตกกันค่ะ ไป เหนื่อย เบียดตั้งหลังไหน รถ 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 ลอยๆ ค่ะ ลอยๆ ค่ะ
ลอยๆ ได้ถึงแล้ว
นี่พี่เขาปั่นจักรยานมาเลยนะคะ สนุก ได้ walking กันเนาะ ได้เดิน walking กัน ขึ้นบนดอย โห ไม่ใช่ว่าไม่สูงนะเนี่ย สูง สูงนะคะเนี่ย น้องๆ เขาก็ อะไรนะ
เริ่มร้อนแล้วเนี่ย
โอ้ย เหนื่อย ขนาดมันยังเขียนเนี่ย
เฮ้ย
แดนก็บ่ขึ้นไง หังเอาเหรอ เอาเหรอ
โอ้ย เหนื่อยมาก
จะถึงแล้วอ่ะ ใครไม่มาเดินไม่รู้จัก ไม่รู้
เฮ้ย มันเหนื่อย
ไม่รู้ว่ามันเหนื่อยขนาดไหนนะคะ
ร้อนก็ร้อนแหละ
บางคนไม่เคยมาเหรอที่ไหน
ไม่เคยมา ยังไม่เห็นเขาถ่ายรูปลงเลย
นี่เราถ่ายก่อนเขา
เราถ่ายก่อนเขา
ได้ยินเสียงแล้ว
ได้ยินเสียงแล้วนะคะ เสียงซ่าๆ เป็นเสียงน้ำตกนะคะ
เหนื่อยเลย
แต่เชียงรายเจอว่าใส่หยอกหยอกแค่นะ
เอาตายกันเลย
ใส่หมวกหน่อย ใส่หมวกหน่อย
ก็กี่หัวใต้
เดินแบบนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อย อันที่ว่าหนาวๆ ก็คือเริ่มร้อน เริ่มจะได้ถอดเสื้อ เริ่มจะได้ถอดเสื้อกันอะ ถึงแล้วเหรอเนี่ย เนี่ย ถึงแล้วนะคะ พี่ๆ ทุกคน
สวยมาก
ถึงแล้ว เล่นน้ำตกแบบในสายหมอกกันเลยนะคะ น้ำตกในสายหมอก นี่ไงน้ำตก ยังเป็นธรรมชาติดีอยู่นะคะ โอ้โห สวยมาก
สวยมาก
เฮ้ย สวยจริงนะ โอ้ย สวย สวย เดี๋ยวไปถ่าย สวยมากเลย สวยจริงๆ
โอ้ย สวยมากเลย
โอ้ย ว้าว โอ้ สวยมากจริงๆ
ลงมา
คุ้ม คุ้ม คุ้มที่ได้มาถึงนะคะ สวยมาก
ลงมาตั้งแต่ไหนก็มันสิลงมา
นี่คุ้มมากเลยที่เรามาถึงที่นี่ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ น้ำตกตรงนี้ยังเป็นธรรมชาติอยู่ แต่เราได้ ไม่มีใครเล่นน้ำได้หรอก แข็งตายเลยแหละ น้ำน่าจะเย็นมากเลยล่ะ โอ้โห นี่แหละที่น้ำตกที่เขาไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเนาะ ตกแบบธรรมชาติเลย สวยงามมาก คุ้มมาก คุ้มมากที่ได้มาถึง คุ้มจริงๆ คุ้มจริงๆ น้ำตกธรรมชาตินะคะ มาดูกัน น้ำเย็นมาก น้ำใสมาก แล้วก็มีผู้คนมากมายที่เข้ามาดูตื่นโตตื่นตาที่น้ำตกนี่นะคะ โอ้โห สวย นี่น้องทิพย์มาถึงแล้วนะคะ น้ำตกสวยมาก ตรงนี้จะตั้งชื่ออะไรดี น้ำตกนี้ยังไม่มีชื่อนะคะ ก็น่าจะตั้งชื่อตามพระธาตุจอมหมอกนะคะ น้ำตกพระธาตุจอมหมอกนะคะ ตั้งชื่อแบบนี้เนาะ ก็ตรงที่เรามาก็เป็นพระธาตุนะ เป็นพระธาตุจอมหมอก แล้วต้องเดินเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ ถึงจะมาถึงที่ ถึงน้ำตกนี้ได้นะคะ น้ำตกพระธาตุจอมหมอกนะคะ นิดนึงนะคะ เพราะว่าที่นี่มันเย็นมาก ร่มเย็นมาก คือดูป่าไม้ยังทึบอยู่นะคะ ถ้าหน้าร้อน หน้าร้อนหรือการที่เขามีการเล่นน้ำก็ที่นี่ก็น่าจะเหมาะอยู่นะคะ เหมาะที่จะการเล่นน้ำ แต่มันไม่มีที่แบบน้ำแบบกว้างๆให้เราเล่นเนาะ แต่มันก็มีแค่น้ำตกที่สวยงามที่ให้เราถ่ายรูปได้นะคะ สวยงามมาก พระธาตุจอมหมอกนะคะ พระธาตุจอมหมอก พระธาตุจอมหมอกก็แปลว่าพระธาตุที่แบบดอกไม้เยอะๆเนาะ ปางดอกไม้เยอะๆ สวยงามมากนะคะ นี่สวย คุ้มที่เราเหนื่อย คุ้มที่เรามาถึงเหนื่อยเหมือนกันนะ มาถึงแล้วนะคะ สวยงามมากจริงๆ สวยงามมากจริงๆ แล้วทุกคนก็ตื่นตาตื่นใจมานะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินจากที่น้ำตกมาแล้วนะคะ ก็จะมีถ้ำนะคะ มีถ้ำ เดี๋ยวไปดูถ้ำนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราไปดูถ้ำข้างบน มันต้องขึ้นไปข้างบนอีกนะคะ ก็เดี๋ยวตามมา ตอนนี้ก็พาไปดูทุกที่ทุกทางนะคะ ที่ให้เห็นธรรมชาติความสวยงามของเชียงตุงเราเนาะ มันมีที่สวยงามเยอะแยะ ธรรมชาติเยอะแยะเลยนะคะ ที่เรายังเข้าไม่ถึงนะคะ แล้วก็ที่ยังไม่มีการถ่ายทำกันแบบนี้เนาะ บางที่มันก็ไปลำบาก บางที่มันก็ไปง่ายแบบนี้เนาะ ธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ให้เชียงตุงเรา เชียงตุงเราหรือรัฐฉานของเราอ่ะ มันจะเป็นมีแต่ แล้วก็มีแต่ภูเขา ภูเขาเยอะมากนะคะ พื้นราบไม่ค่อยมีนะคะ
ไม่เคยรู้เลยคนมีกระเป๋าสวยขนาดนี้
ใคร ก็
มีเยอะจ้า
มีแต่ภูเขาเยอะแยะนะคะ ก็เลยทำให้เชียงตุงเราอะอากาศมันมี3ฤดูนะคะ ภูเขา ต้นไม้โอ้ยภูเขาเยอะมาก คือถ้าอยู่ในเชียงตุงเรามองจากตรงไหนเราก็จะมองเห็นภูเขาหมดเลย เหมือนแบบเราอยู่ในแอ่งกระทะแบบเนี้ย ภูเขาล้อมรอบไว้หมดเลยนะคะ อันที่ไปเที่ยว ที่สูงๆที่ได้เห็นทะเลหมอกก็ต้องขึ้นไปภูเขาแบบนี้เนาะ แต่มันมีถ้ำอยู่นะ เราไปดูถ้ำแต่ว่า ถ้า อาจจะไม่ คือแบบไปดูปากถ้ำหรือว่าอาจจะได้เข้าไป
เข้าไปไม่ได้
เข้าไปไม่ได้เหรอ เขาบอกว่าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อให้ไปดูแค่ปากถ้ำใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปดูที่ปากถ้ำเฉยๆเนาะคือถ้ำอ่ะ จริงๆน้องทิพย์ก็แบบ เคยเข้าถ้ำหลายที่แล้วเนาะเข้าถ้ำแบบกว้างก็มีเล็กก็มีแบบเนี้ยเคยเข้ามาแล้วแต่ ก็ไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ถ้าคนกลัวที่แคบก็คือเข้าถ้ำไม่เป็นอ๋อเข้าถ้ำไม่ได้นะ มันจะหายใจยาก ทางอากาศในถ้ำมันไม่ค่อยมีอากาศอะถ้าอยู่ในถ้ำอะ ไปมาหลายที่ละถ้ำอะ ถ้ำเมืองยองเอยถ้ำเอ้ยนี่ทางเพจตรงนี้
อะไรเนี่ย
เออ
มันว่าอย่าง
ทางเพจตรงนี้เดี๋ยวขึ้นไป เนี่ยมัน2แยก3แยก ขึ้นดอยอีกแล้วนะ
ไปปอกขึ้นไปอีกเหรอ
ไปปอกแลนเอาด้วย
ยามมือเขาว่ายังไง
โอ้ยยังอ่ะยามเหอะหนัก
ขายจะยาบอ่ะ แต่ชูจัดเลย
แต่ชูเจียนนี่แหละวะ
ว่าก็ร้อยนำเดี๋ยวตายคำเดียวเลย
ถ้ำที่ว่าจะไกลไหมก็ไม่รู้ ฮะ
ว่าร้อยนำเดี๋ยวยาวอ่ะ ไหนแล้ววะ
เอาลอยน้ำในปอดกี่ เป็นลอยน้ำแค่แส บอลแข็งแรง เส้นทางก็ เหมือนที่เห็นนี่แหละเหมือนเขามาทำใหม่ๆกัน
โอ้ย นู่น
ชาวบ้านก็มา ถกๆถางๆ
โอ้ขึ้นดอยอีก
ให้เป็นที่แบบ เดินได้สะดวกสบายเนาะ ไปดูกัน ถ้ำ
เฮ้ยอะไร
ให้มันรู้ทำไมอยู่ในเนาะ ให้อะ
นี่ทุกคน ต้องเดินขึ้นบันไดอีกนะคะ ไป ขึ้นไปก่อน ไหวไหมเนี่ย
ขึ้นไป ขึ้นไป
ขึ้นบันไดไปอีกนะคะ ฮะ ถึงแล้วเหรอ เห็นแล้วเหรอ เห็นเนาะ โอ้ย
พี่ใหม่
โอ้ย พี่ใหม่ก็มา <laughs> ให้พี่ใหม่มานานหรือยังอะ เมื่อกี้นี่เองเหรอ เพราะว่า
เมื่อกี้ทำไมเห็นมอเตอร์ไซค์จำได้
จำได้เหรอ
ได้เมื่อกี้
เออ แม่ก็มา สวัสดีจ้า
ค่ะ
เออ
มาเนี่ย หันมอเตอร์ไซค์กัน
เหนื่อย
เมือน้ำตกไหมเหรอ
ใหม่มาแล้ว
เหรอ อ๋อ มานะคะ น้องทิพย์
<laughs>
มาสามก้อสี่ก้อกะ
มาสามก้ออะ
อ๋อ สามก้อ นั่งมอเตอร์ไซค์มา
ถ้ำเหรอ นี่ถ้ำเหรอ
ถ้ำผาต้าไว้วะ
ผาต้าไว้
เตอยังเปิดเตอมาได้เปิดมากกันก็เห็นถ้ำอะ
อ๋อ
ที่เวลาอึดไว้ ของที่มันอยู่
ข้างในเป็นถ้ำ แต่มีการปิดไว้ธรรมชาตินะคะ
น้ำตกว่ามือเพีย
อ๋อ
อ๋อ
เออ เออ เออ
ที่การน้ำตกมัน
อ๋อค่ะ ค่ะ
อันนี้เหมือนพริกเลยอะเนาะ
โอ้
มันจะเรียน
มันน่ะ คำมันนะ เพราะว่ามันเดินม่วนเลยนะ มันเป็นคนขุดได้นะ
เตี้ย ไปที่เตี้ยลงมาเนี่ย
มันได้จะจุกในพวกนี้
หัวมาเลย
มันบอกเลย
มาเลย
เอาดูนะ เดี๋ยวรู้นะ เราที่รู้นะ
เราดิที่กันว่ะ
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
นี่นะคะพี่ๆ ทุกคน อันนี้คือถ้ำนะคะ ถ้ำที่มีการปิดไว้นะคะ ปิด เขาเรียกว่าอะไร ประตูปิดไว้แล้วนะคะ ก็เมื่อกี้เห็นเขาว่าถ้าเป็นแบบคนที่โชคดีแบบเนี้ย ก็จะเห็นทางเข้าไปแบบนี้เนาะ คนที่มีบุญ มีบุญอะ คนที่มีบุญก็จะเห็นทางเข้าไปนะคะ ก็มีการปิดกั้นไว้แล้วนะคะ ข้างในจะเป็นถ้ำ ก็มันจะเหมือนรูปร่างหินใหญ่ๆ ตรงเนี้ย ปิดประตูปากถ้ำไว้นะคะ เพื่อข้างในมันจะมีของดีอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ จะไม่ให้คนเข้าไป เอาออกมาได้เนาะ ก็โอเค เรามาเห็นถ้ำแล้วเนาะ อันนี้เป็นถ้ำนะคะ
เห็นแล้ว
โอเค
มาครบแล้วเหลือทะเลหมอก
มาครบแล้ว ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็มาเจอถ้ำแล้วนะคะ เจอถ้ำ เจอน้ำตกแล้วนะคะ ก็ธรรมชาติของเรานะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้น้องทิพย์ก็ได้พาพี่ๆ ทุกคนลุยเข้าในป่าธรรมชาติสวยงามมากนะคะ แล้วก็เป็นการธรรมชาติที่ออกรูปร่างหิน แล้วก็เป็นถ้ำที่ชาวบ้านเราบอกว่าอันนี้เป็นถ้ำนะคะ ก็เราก็ได้มาเห็น แล้วก็ได้มากราบไหว้ ได้มาขอพรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปแบบเราลุย แล้วก็ชอบคลิปแบบเราเดินแอดเวนเจอร์แบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วย คือสำหรับคลิปนี้ก็น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินกลับลงไปแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เยอะๆ ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะเป็นการที่แบบน้องทิพย์ลงคลิปเมื่อไหร่ คลิปนั้นก็จะไปแจ้งพี่ๆ ได้มาดูคลิปน้องทิพย์ก่อนใครเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ